จะมาเอาชีวิตรอดกันนะคะเดี๋ยว แต่ ความโชคร้ายนะคะที่เขาตั้งให้เลยนะ โอเค เลือดมันก็ยังไม่เพิ่มเหรอ โอเคเดี๋ยวกินนี่ก่อน โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา เตียงตัวหาย อ๋อตรงนี้ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างใหม่นะครับอันนี้คือรอยที่กูแม่งไปเจอ creeper เหี้ยมานะฮะไอห่านั้นกูไม่อยากเจอแล้วนะ เนี่ยอันนี้คือผมมีวัสดุที่จะทำไอ้นี่แล้วนะคะเพราะว่าผมเจอใยแมงมุมสองอันแล้ว นะก็นั่นแหละฆ่าแมงมุมตาม step นะโชคดีนะครับปกตินั้นมัน มันไม่ได้โชคดีเลยขนาดนั้นมัน drop ยากอะเนาะ เราจะมาซ่อมพื้นกันนะเราเป็นคนรักพื้นนะฮะเชี่ย โอเคนะคะผมไม่ได้เกย์นะฮะ เชี่ยไม่มีแค่นี้เอาไว้ต่อเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการ กินไก่นะฮะไม่ใช่เว้ยนมแอปเปิลอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการ <laughs> เดี๋ยวนี้นะครับจะมา ทำ ชุบ ถ้าจำไม่ผิดนะชุบ ชุบ นี่ จะได้เบ็ดตกปลาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตกปลาเล่นกันเว้ยมีเป็นไงเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างกล่องด้วยนะ เดี๋ยวสร้างไงว่าลืมโอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน สร้างแบบรวดเร็วก็คือเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวกล่องใช้อะไรบ้าง มุมขาดสองอันนะคะเดี๋ยวเราค่อยหากันนะเพราะว่า แม่งแม่งมีบุกอุปสรรคเยอะมากเลยนะที่ผมไปนะครับแม่ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาตกปลากันเลย ขึ้นมาดิ เออมึงก็รีบนะ รีบจัดจัดเลย เอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ไงในป่าไปตัวหนึ่งตัวอะไรเดี๋ยวขอดูก่อน ตัวอะไรเดี๋ยวรอคลอสอุ้ยยังดีอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวตกให้ไกลๆนิดนึง มันเป็นทะเลนะมันก็มีปลาแล้ว ไม่มีปลาก็เฮี้ยแล้ว ตรงนั้นคือตรงอะไรอะ สาหร่ายเนาะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวมัน ทำไงเนี่ยถ้ามันนี่มันมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะมีเสียงตุ่มโอเคฟังนี้ได้ ชุบ เดี๋ยวดูดีๆนะ ไก่ตกน้ำเพิ่งเห็นห่าน มัน <gasps> ไก่ตกน้ำดีกว่า โอเคโอเค มันมามันมาแล้วมันมา จุ๊บ อย่ารีบไป อ๋อมันเป็นไก่ ห่านไก่มือขวางเว้ย โอ้มีเสียงตุ้ม รู้แล้วไม่เสียงเหี้ยอะไรมันโอเคโอเคตรงนี้ เดี๋ยวเรามีอะไรบ้างมีปลาสองอันเอ้ยเอาอย่างนี้ก็ไม่ต้องอดตายดิเออฉลาด ต้องหาเตาเผาด้วยนี่หว่าหาเงอะ เดี๋ยวบ้านผมมันก็เล็กโอ้ เมื่อกี้เห็นอะไรวะ ไม่ใช่อะไรใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราตกประมาณแค่นี้พอ เออเดี๋ยวเอาที่ที่มันไม่มีไก่ได้ไหมตรงนี้มา ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาตรง เดี๋ยวเรามาตรงนี้ แกตรงนี้ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม ทำไมช่วงนี้ผมตกปลาไม่ได้ปลามันบั๊กเหรอวะ มันบั๊กห่ามึงโอ้ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง นั่นมันมาแล้วล่ะ เพื่อความชัวร์ผมไม่เอานะ มันมีบั๊กด้วยเหรอ ฮะ โอเคโอเค ตามนั้น ออกเข้าใหม่ได้ไหมไม่ดิ อืม ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ชิบ ผายแล้วไงแอร์ แอร์ตูเต็มไปด้วยน้ำ ที่บางทีก็ได้อะไร ตรงนั้นอ้อยนะฮะ กินไม่ได้แล้วแสดงว่า นะ กูหาไปได้ดิบอกกูมีไม้ใช่ปะ ฉัน ครับกันตรงนี้เลยนะฮะ โอเค เอามาไม้ จะได้ไม้มา โอเคก็ได้มาประมาณนี้ เยอะใช้ได้ เอ๊ะ ผมรู้สึกแปลกแฮะ โอเคเราไม่ประมาณนี้นะคะก็มาทำกันเลย ถามว่าทำอะไรนั่นสิเว้ย ลืมละทำกล่อง แล้วก็ตกแต่งบ้าน แล้วก็ตกแต่งพื้นตรงนี้ด้วยมันมันพังนะฮะ โอ้ย จิ๊บจิ๊บเอ๊ะตรงเนี้ยคือเป็นตรงที่ผมจะ ผมจะไม่ยุ่งกับมันแล้วกัน นึกสภาพว่าแม่งไม่มีแล้วกันนะครับ นึกสภาพให้ออกแล้วกันนะ เพราะผมจะไม่ยุ่งเอง ชีบจิ๊บ จิ๊บก็ต่อมาตรงนี้ โอ้เป็นบ้านที่เล็กมากครับ คือเอาให้รอดก็พอเว้ย ไม่ใช่จะเอาหรูหรา ไม่ใช่จะเอาบ้านเพชรเหมือนคนเทพ โอเคพอต่อมาบานานี่เราก็จะทำการ ชุบตรงนี้เลย เออ เออ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้เป็นกระจกแล้วกัน ชุบชุบ เออเดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นประตูนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไอ้เชี่ย แม่งเลยเดี๋ยว หวานตูหวานตูพังตูลืมได้ไงวะเนี่ย ฮะหวานตัวเองตำยังลืมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกตำใช่ไหมพูดผิดเว้ย <laughs> ยืด ยืด เดี๋ยวเอาไอ้นี่มันไปฟาดมันดีกว่า อ่ะเฮือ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  ไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้ที่นอนดีแล้วก็โอเค โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราได้ทำภารกิจตกปลาเรียบร้อยบ๊ายบายครับผม